สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน พาลงสวนดู พืชผักนะคะ เพราะว่าพายุเข้าที่เบลเยียมได้สองวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้สองสามวันแล้วค่ะ ก็ต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาล้มลงแล้วบุ๋มก็ได้เอาเชือกมัดขึ้นข้างบนก็คือ จะเข้าปลายฤดูแล้วค่ะ อันนี้ก็คือดอกบาน บานเช้าบานเย็นนะคะ อันนี้ก็คือสีขาว ส่วนในกระถางนู่นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นพริกนะคะ เดี๋ยวจะให้ซูมให้ทุกคนดูต้นไม้ใกล้ๆนะคะ มีลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลมไม่ค่อยแรงปกติ ตั้งแต่ บ่ายสามโมงวันศุกร์นะคะ มาถึงเนี่ย มาถึงวันนี้นะคะ เพราะว่าบ่ายสามโมงวันศุกร์นี่ ฝนเริ่มตกพอดีผมอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็มองไปนอกหน้าต่างก็จะรู้ค่ะ นี่มะเขือเทศนี่ก็โดนฝนโดนลม เมื่อวานนี้ก็เพิ่งเก็บไปลูกสีแดงนะคะ นี่คือเขาโดนฝนโดนลมเขาก็จะอยู่ในลักษณะ อย่างนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าปลายฤดูแล้ว ส่วนพริกนี่ก็ ดอกเต็มต้นเลยค่ะทุกคนไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ จะขุดใส่กระถางแล้วก็เอาเข้าบ้านหรือว่าจะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ดี นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกใหม่นะคะ ลูกออกใหม่ที่ว่าเขาเพิ่งโตนะคะ ส่วนลูกที่ ลูกเก่า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกที่เขาแก่แล้วลูกก่อนหน้านี้ ส่วนสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ สีเขียวๆอย่างนี้ก็คือเขาเพิ่งโตนะคะ ทุกคนแล้วก็ เขาเพิ่งงอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นนี้ ดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พริกนี่มีประมาณ คงจะประมาณยี่สิบต้นประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้านับได้นะคะ ก็ผมเก็บรอบสุดท้ายส่งไปให้พี่สาวที่เยอรมัน สามกิโล นี่เขาก็เพิ่งเริ่มเริ่มแดงอีกแล้วนะคะ พริกที่เม็ดที่เขาแก่เขาก็จะเริ่มเป็นสีส้มนะคะอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะทุกคนนี่ค่ะ เขาก็เริ่มแดงแล้วนะคะ เริ่มแบบ ก็ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่หมูมาจะเก็บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือมะเขือนะคะทุกคน บุ๋มจะรอให้ลูกเขาสีเหลืองนะคะ ถึงจะเก็บ เพราะว่าใส่ส้มตำแซ่บมากค่ะ มันเป็นเหมือน เหมือนคนศรีสะเกษบ้านบุ๋มเขาเรียกมะเขือขื่นหรือยังไงเนี่ยค่ะ รสชาติจะประมาณนี้ ใส่ส้มตำแซ่บ ส่วนนี้ก็กระถินริมรั้วนะคะ เก็บไปกินเยอะแล้ว จะดูลักษณะการเด็ดยอดนะคะ นี่ก็ เด็ดยอดไปเขาก็เริ่มแตกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลูกเขา นี่ค่ะ นนกระถาง อันนี้ก็ สระว่ายน้ำนะคะทุกคน ฝนตก พายุเข้า นี่ค่ะ นี่ดูนะคะ ลม นี่คืออาการของลมแรงค่ะ หักหมดเลยค่ะทุกคน แต่ก็คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปลายฤดูแล้ว ปลายฤดูแล้วเขาก็คงจะไม่โตให้เรานะคะ ก็คือ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เราจะเก็บเฉพาะ ลูก นั่นค่ะ ก็จะเก็บไว้ทำซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือฟักแม้วนะคะ ได้แต่ภาวนาขออย่าเพิ่งให้ติดลบนะคะ ทุกคนขอให้อากาศดีอีกสักเดือนนึง ขอให้ผมได้เก็บฟักแม้วกินก่อนนะคะ เพราะว่าเขากำลังออกยอด แตกยอดแล้วก็ ออกลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศนะคะ เก็บแล้วเก็บอีกก็ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมะเดื่อฝรั่ง อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ คือนางรอดมาได้ลูกหนึ่งค่ะ ลูกอื่นนี่เป็นสิบสิบยี่สิบลูกนี่ร่วง ร่วงไปหมดนะคะ นี่ก็อาจจะเหลือแต่ก็คงคิดว่าคงไม่ได้กินหรอกค่ะทุกคน เพราะว่า อากาศหนาวเข้ามาแล้ว เขาก็คงจะไม่โตให้แล้วนะคะ คงจะมีแต่ฟักแม้วนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ ฟักแม้วกำลังโตนะคะ โห กำลังออกลูกก็เยอะค่ะ My God ดูนะคะ ปีนี้อลังการจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าผมจะเอาเขาลงไว้ตรงโคนต้นมะเดื่อนี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ลงไว้ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ส่วนข้างในนี่ก็มีนะคะ แต่ก็ ข้างในนี่ก็มีเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ขออย่าให้อากาศ หนาวอีกสักเดือนนะคะ สักเดือนเดือนครึ่งก็ยังดีค่ะ ขออย่าให้ หนาวไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ขออย่าให้อากาศติดลบ นี่ค่ะทุกคน พริกก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าพายุเข้า ต้นเขาสูงมากแล้วเขาหนักลูก ดูค่ะ โค่นเลย นี่ค่ะ นางโค่นเลยนะคะ บุ๋มก็เลยปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ เพราะว่า พายุ ยังมานะคะ ก็คือพายุยังไม่หมดค่ะ ต้นไหนเขาล้มไปแล้วก็คือ ปล่อยเขาล้มไปนะคะ นี่ค่ะ แบบโอ้ลูกเขาแบบ ลูกเขาแบบมหึมามากเลยนะคะ แบบ แบบอลังการมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แต่เสียดายหนาวมาแล้ว นี่ค่ะ ทั้งลูกทั้งดอก นี่นะคะ ดอกเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ดอกนี่เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูลมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนแบบ เขาก็เริ่มแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลของพายุ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือปล่อยให้เขาไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ลมยังมาทุกวันนะคะ พายุยังไม่หมดค่ะ พายุยังไม่หมดก็คือจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน ผมอาจจะเก็บลูกแดงๆเขาออกไปก่อนนะคะ เย็นนี้ หรือไม่ก็รอให้แบบ แดดมาก่อนนะคะ นะคะ เขาก็เริ่มแดงขึ้นมามั่งแล้วนะคะ แดงมามั่งแล้ว ก็ นี่ค่ะ ตะไคร้ผมก็จะ ยกเข้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้แบบปลูกก็ได้กอใหญ่มาก ตัดไปกินเยอะแล้วนะคะทุกคน เขาก็ค่อยๆแตกออกมามั่ง นี่ค่ะ ส่วนนี้พริกก็คือเป็นต้นเล็กๆต้นอ่อนนะคะ บุ๋มก็จะเก็บเข้าบ้านนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคะน้าใบหยิกนะคะทุกคน มีวิตามินสูงนะคะ มีภูมิ ต้านทานมะรงมะเร็ง แล้วก็มีสารอาหารเยอะมากค่ะ อันนี้บุ๋มก็ได้เก็บ เก็บเกือบทุกวันนะคะ เก็บ คือไม่ทุกวันหรอกค่ะ เก็บอาทิตย์ละ สองสาม รอบนะคะ เก็บไปทำน้ำปั่นใส่ผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ เซลลอรี่ นู่นก็มะเขือเทศที่เขาขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือฟักทองนะคะ ฟักทองลูกเล็ก เพราะอากาศไม่ร้อนแล้วเขาก็จะ เขาก็จะติดลูกให้นะคะ ทุกคนดู แบบต้นเขาแทบจะ ต้นเขาไม่ ต้นเขาแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงปลายฤดูแล้ว แต่เขาก็ติดลูกให้บุ๋มนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เพราะว่าอากาศไม่ร้อนแล้วกำแพง ผนังบ้านไม่ร้อนเยอะ นี่ค่ะ นู่นอีก ตรงนั้นอีกนะคะ แล้วก็อยู่ข้างในนั่นอีก นี่ค่ะ ก็ ตรงนี้อีกนะคะ นี่ ถ้าเขาอยู่ในลักษณะนี้ก็แสดงว่า ลูกเขาโอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะก็คือ ผนังบ้านไม่ร้อนแล้วเขาก็จะติดลูกให้บุ๋มนะคะ ถ้าเกิดมีพื้นที่เยอะนี่ป่านนี้ก็คงจะได้กินฟักทองเป็นยี่สิบลูกแล้วค่ะทุกคน แต่ก็คือพื้นที่แบบ แบบพอเพียงนะคะ ดูสิคะ ดูว่าเขาอยากออก แบบติดติดกันเลยนะคะ สามลูกก็คือบุ๋มจะให้เขาขึ้นไปอะค่ะ อันนี้ก็คือเก็บกระถางออก นี่ค่ะ ตรงนั้นอีก นี่ค่ะ ก็คือปล่อยให้เขาขึ้นไปนะคะ ปล่อยให้เขาออก นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน เห็ดนะคะ ขึ้นรอบที่สอง นี่ค่ะ บุ๋มก็เก็บทิ้งไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บ วันนี้ก็จะเก็บไปทิ้งนะคะ ก็คือจะทิ้งหลังบ้านเนี่ยค่ะ เก็บไปทิ้งแล้วก็ปีนกำแพงขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปทิ้งหลังบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นป่า นี่ค่ะ นี่ เห็ดที่อยากให้ขึ้นไม่ขึ้นนะคะ มาขึ้นที่เห็ดอันนี้ค่ะ บุ๋มได้เอาเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดขอนสนนะคะ มาวางไว้ข้างบน ตรง ตรงช่วงนี้เนี่ยเยอะมากนะคะ เกือบทุกปีเลยแต่ไม่เห็นนางขึ้นค่ะ เห็นขึ้นแต่เห็ดเดียวนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติสร้างมานะคะ ก็ปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติไปค่ะ อันนี้ก็คือต้นบัวหิมะบุ๋มนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทำการขุดกอนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ปลายฤดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนบ้านข้างๆเขากำลังสร้าง ส่วนบ้านบุ๋มก็เราก็ต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือยังไม่เสร็จแต่ก็คืออยู่เองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ